อ่าวันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเอง เป็นวันทรัพย์ ทรัพย์สินทางปัญญานั่นเอง ทรัพย์สินทางปัญญา แต่ปัญญาของพระพุทธเจ้าท่านก็ให้ไม่รู้จักเบื่อจักหน่ายสักทีให้หมด ที่ผู้ที่ต้องการหลุดพ้นก็เพื่อให้พ้นจากทุกโศกโรคภัยนั่นเอง เราทั้งหลายจะไม่ขายปัญญา เราจะขายความศรัทธา เราจะไม่ขายความศรัทธา เราจะไม่ขายปัญญา เราไม่เอาธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ามาหาปัจจัยเงินทองนั่นเอง เราก็จะมีปัญญาอย่างมีศรัทธา และมีศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา มีภาระห้าอินทรีย์ห้าละเอง ช่วงนี้ก็อากาศร้อนมาก ก็ทนหายใจเอาหน่อย ทนหายใจเข้าร้อน ออกก็ร้อน ถ้าเข้าถึงแอร์ก็เย็นนิดหน่อยนั่นเอง อากาศร้อนไม่ต้องบ่นทนเอานั่นเอง เราเป็นวัยแก่วัยชรามันก็บ่นว่าอากาศร้อนมาก สัตว์ทั้งหลายมันก็บ่นเหมือนกัน คงบ่นว่าร้อนเหมือนกันนั่นเอง เราทั้งหลายก็เป็นสัตว์โลก ที่เราต้องอยู่กับโลกให้เป็นนั่นเอง เราอยู่โลกก็เป็น เราก็เย็นได้นั่นเอง ได้ด้วยศีลด้วยธรรมด้วยกรรมฐานด้วยการพิจารณาสิ่งว่านี้ในโลกนี้ไม่สิ่งไม่เที่ยงแท้แน่นอน วันนี้ร้อนพรุ่งนี้ฝนอาจจะตกก็ได้นั่นเอง สิ่งที่แน่คือความไม่แน่ เพราะความแก่ความชราความทรุดความโทรมความเสื่อมสิ้นไปก็เกิดกับเราท่านทั้งหลาย ผู้ที่ยังหายใจอยู่นั่นเอง ผู้ที่ไม่หายใจคนที่ตายไปแล้วนั่นเอง ฉะนั้นเราต้องทนหายใจ ทนร้อนทนหนาว ไม่ต้องบ่นทนเอานั่นเอง ฉะนั้นการฝึกฝืนมาฟังธรรม ฝึกฝืนมาสร้างคุณงามความดี ฝึกฝืนมาสร้างบุญกุศลบารมี เราต้องทำเป็นวสีเป็นความชำนาญนั่นเอง ถ้าเราไม่มีความชำนาญ ไม่มีการเรียนรู้ศึกษาปริยัติรู้คัมภีร์ ปฏิบัติดีรู้เท่าทันกิเลส ปริเวศจะปล่อยวางได้อย่างไรนั่นเอง ฉะนั้นเราต้องปล่อยวางให้ว่างเบาไม่รับเอาสิ่งต่างๆ เราก็ไม่เป็นทุกข์ในวัฏฏะสงสารนั่นเอง ฉะนั้นการฝึก การฝืน การอดการทน การเรียนรู้ กายกรรม วจีกรรม มโนกรรมนั่นเอง เรียนรู้กายวาจาใจของเรานั่นเอง เราก็จะเป็นคนที่มีปกติสุข ไปอยู่ที่ไหนเราไม่ต้องบ่นทนเอานั่นเอง อยู่ที่ร้อนเราก็เย็นด้วยจิตใจ อยู่ที่เย็นเราก็อบอุ่นด้วยการประพฤติปฏิบัติที่มีเครื่องอยู่นั่นเอง มีธรรมวิจยะ มีการสอดส่องธรรมอยู่เป็นประจำ มีโพชฌงค์เจ็ด สติสัมโพชฌงค์ ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ วิริยะสัมโพชฌงค์ ปิติสัมโพชฌงค์ ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ สมาธิสัมโพชฌงค์ อุเบกขาสัมโพชฌงค์นั่นเอง โพชฌงค์เจ็ดจะขาดข้อใดข้อหนึ่งไปไม่ได้ ฉะนั้นเราทั้งหลายต้องฝึกฝืนเรียนรู้ศึกษากันไปนั่นเอง เรียนรู้กาย เรียนรู้ใจ เรียนรู้กายของเรามันก็ทรุดก็เสื่อมก็โทรม แต่วันนี้วันพระญาติโยมเขาก็ใส่บาตรจำนวนมาก ได้ประมาณกระสอบหนึ่งนั่นเอง พระบิณฑบาตรูปเดียว ได้เป็นกระสอบหนึ่งก็ถือว่าเยอะอยู่ ต้องแบกขึ้นมาบนเขาให้ได้ ญาติโยมก็มาส่งสองคนนั่นเอง โยมมาส่งด้วย เราก็แบกขึ้นมาด้วย มันก็ถือว่าเราร่วมด้วยช่วยกันนั่นเอง วัดจะมีฐานเพราะบ้านช่วย บ้านจะสวยเพราะมีวัด ดัดนิสัยบ้านกับวัดร่วมกันช่วยก็อวยชัย ถ้าต่างคนต่างไปก็ไม่เจริญทั้งสองทางนั่นเอง ฉะนั้นเราต้องช่วยเหลือเกื้อกูลเป็นกามคุณนั่นเอง เราก็สวดมนต์ให้คนที่เจ็บที่ป่วย คุณแม่อำนวยเพิ่มสมบัตินั่นเอง เพิ่มสมบัติท่านก็ป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลทหารเรือที่ชลบุรีนั่นเอง ที่สัตหีบชลบุรี ท่านก็ป่วยไม่สบายเป็นหลายโรคนั่นเอง โรคอ้วนด้วย โรคต่างๆที่เกิดในกายของท่านนั่นเอง ท่านก็อาการดีๆทรงๆอยู่เรื่อยๆนั่นเองก็ไม่แน่นอน นี่แหละร่างกายสังขารไม่มีอะไรที่จะเป็นสุข ยิ่งมีโรคเบียดเบียนมันจะเป็นทุกข์นั่นเอง เนี่ยพระพุทธเจ้าเห็นเทวทูตทั้งสี่ เทวทูตทั้งห้า ท่านเลยออกจากความไม่เกิดไม่ตายนั่นเอง ความไม่อยากเกิดอีกแล้ว แล้วไม่อยากจะตายอีกแล้วนั่นเอง ให้กิเลสมันตายไปจากชาติปัจจุบันของท่าน ท่านเลยเป็นผู้ตายจากกิเลสในวันวิสาขบูชานั่นเอง นี่แหละวันตายของกิเลสที่อยู่ในจิตใจของพระพุทธเจ้า ที่ทำให้หมดในในวันเพ็ญเดือนหกนั่นเอง นี่แหละวันที่กิเลสกตายจากจิตใจของท่าน ตายจากเป็นปุถุชนแล้ว เข้าถึงอริยชนเป็นพุทธเจ้าที่อบรมสั่งสอนให้ท่านได้เทศได้โปรดพรหมเทวดามนุษย์คนเรานั่นเอง ให้เราเกิดมีความศรัทธาปัสสัทธะความเลื่อมใส ได้สร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีนั่นเอง นี่แหละพระพุทธเจ้าเป็นหนึ่งเดียวที่ท่านเป็นผู้ที่อยู่สูงสุดที่เราบูชาด้วยเศียรเกล้านั่นเอง พระพุทธเจ้าเป็นผู้ที่ตรัสรู้มรรคมีองค์แปด โพชฌงค์เจ็ด พละห้า อินทรีย์ห้า สติปัฏฐานสี่ สมปัฏฐานสี่ อิทธิบาทสี่ อริยสัจสี่ แล้วเห็นอริยสัจสี่อย่างแจ่มแจ้งนั่นเอง อิทธิบาทสี่ต่างๆ ท่านเลยจะเป็นผู้ที่หมดว่างว่างเบา ท่านไม่รับเอา ท่านเลยมีความเมตตาไม่รู้จักประมาณนั่นเอง นี่แหละคุณของพระเจ้ามีสามอย่าง ปัญญาที่คุณหาประมาณไม่ได้ บริสุทธิ์ที่คุณก็หาประมาณไม่ได้นั่นเอง มหากรุณาที่คุณก็หาประมาณไม่ได้นั่นเอง จริยาท่านก็มีสามอย่าง พุทธจริยาความปรารถนา เพื่อจะเป็นพระพุทธเจ้าท่านก็ถึงแล้วนั่นเอง พุทธจริยาท่านก็ถึงแล้ว โลจริยาท่านก็ช่วยสัตว์โลกตามที่ช่วยได้ ญาจริยาท่านช่วยปวงญาติธรรมบ้าง ญาติทางสายเลือดบ้าง ท่านก็ช่วยตามที่ช่วยได้นั่นเอง แต่ท่านทำประโยชน์ตนอย่างเต็มที่ ประโยชน์หมู่ประโยชน์สังคมจะเป็นยังไงก็แล้วแต่เหตุแล้วแต่ปัจจัยนั่นเอง ฉะนั้นประโยชน์ตนนี้สำคัญกว่า พระพุทธเจ้าถึงตรัสบอกว่า อัตหิอัตโนนาโถ โกหินาโถปโรสียาอัตตาหิสุทันเตนะ นาถังลภติทุนละพัง ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน ใครอื่นเล่าจะเป็นที่พึ่งได้ ถ้าตนประพฤติปฏิบัติเหมาะควรแล้วก็เป็นผู้หายากยิ่งในโลกนี้นั่นเอง ฉะนั้นเราต้อง พึ่งธรรมคำสั่งสอนพุทธเจ้า เพราะเรายังไม่เป็นที่พึ่ง ในธรรมคำสั่งสอนพุทธเจ้า เราต้องเป็นเนื้อเดียวกับพระธรรมคำสั่งสอนในพุทธมนต์นั่นเอง พุทธมนต์เป็นหนึ่งเดียวที่ทำให้ทนหมดจากทุกโศกโรคภัยได้นั่นเอง ผู้ที่หมดจากทุกโศกโรคภัยก็คือความเป็นหนึ่งนั่นเอง ชั้นที่เก้าคือก็ชั้นพรหม ชั้นที่แปดก็ชั้นเทวดา ชั้นที่เจ็ดก็ชั้นของมนุษย์ ชั้นที่หกชั้นของคน ชั้นที่ห้าชั้นของสัตว์เดรัจฉาน ชั้นที่สี่ชั้นของอสุรกาย ชั้นที่สามชั้นของเปรต ชั้นที่สองเป็นชั้นของสัตว์นรกนั่นเอง ที่มันมีอัตตาตัวตน แย่งกันกิน แย่งถิ่นกันอยู่ แย่งคู่กันพิศวาส แย่งอำนาจครอบครอง เลยตกในอบายภูมิสี่เป็นสัตว์นรกมีความทุกข์ไม่สางซานั่นเอง สัตว์นรกถึงมีบุญแค่ สองส่วนนั่นเอง ถ้าเปรตมีบุญสามส่วน ถ้าเป็นอสุรกายมีบุญอยู่สี่ส่วนนั่นเอง ถ้าเป็นสัตว์เดรัจฉานมีบุญอยู่ห้าส่วนนั่นเอง ถ้าเป็นคนมีบุญอยู่แปดส่วน ถ้าเป็น มนุษย์มีบุญแค่เจ็ดส่วนนั่นเอง ถ้าเป็นเทวดามีบุญแปดส่วน ถ้าเลขเก้า บุญของพรหม ผู้ที่เกิดเป็นพรหมต้องมีฌาน ต้องมีสมาธิ ต้องเป็นผู้ที่เข้าสู่ความสงบความระงับได้นั่นเอง นี่แหละชั้นพรหมถือว่าเลขเก้า ชั้นเลขที่แปด ชั้นของเทวดา ชั้นที่เจ็ด ชั้นของมนุษย์ เป็นมนุษย์เป็นได้เพราะใจสูงนั่นเอง เหมือนดังยุงมีดีที่ไวขน ถ้าใจต่ำเป็นได้แค่เพียงคนนั่นเอง ก็เสียทีที่ตนได้เกิดมา ใจสะอาดใจสว่างใจสงบถ้ามีครบ เขาเรียกมนุษย์สาเพราะคิดถูกพูดถูกทำถูก ทุกเวลาเปรมปรีดาคืนวันสุขสันต์จริง ใจสกปรกมืดมัวและร้อนเร่าใครมีเข้าควรเรียกว่าผีสิง เพราะคิดผิดพูดผิดทำผิดจิตประวิงทำในสิ่ง นำตัวกลัวอบาย คิดดูเถิดถ้าใครไม่อยากตกให้รีบยก ใจตนรีบบากบั่นขนขวายให้ใจสูงเสียได้ก่อนตัวตาย ก็สมหมายที่เราเกิดมาเป็นคนแล้วขยับเป็นมนุษย์ มนุษย์ก็เป็นเทวดาจากเทวดาก็เป็นพรหมยาโรยาเป็นแค่คนแล้วตกเป็นสัตว์เดรัจฉาน แล้วตกเป็นอสุรกาย แล้วตกเป็นเปรต แล้วตกเป็นสัตว์นรกก็ไม่คุ้มค่านั่นเอง ฉะนั้นเราต้องหาตัวเองให้พบ คบตัวเองให้ได้ ใช้ตัวเองให้คุ้ม คุมตัวเองให้อยู่ ให้รู้ตัวเองจริงๆว่าเราเกิดมาเพื่อจะสร้างคุณงามความดี เกิดมาเพื่อจะหายใจ เพื่อจะสร้างบารมีให้เกิดขึ้นใน มีขึ้นในจิตใจนั่นเอง บารมีนี่แหละสิ่งที่เราทั้งหลายต้องเพียรสร้าง และกระทำให้เกิดขึ้นมีขึ้น หนึ่ง ทานบารมี สอง ศีลบารมี สาม เนกขัมมะบารมี สี่ ปัญญาบารมี ห้า วิริยะบารมี หก ขันติบารมี สัจจะบารมี อธิษฐานบารมี เจริญเมตตาบารมี อุเบกขาบารมี บารมีสิบจะขาดข้อใดข้อหนึ่งไปไม่ได้นั่นเอง ฉะนั้นเราทั้งหลายต้องสร้างด้วยกายสมบัติของเราเอง ด้วยวจีที่เราต้องมาสวดมนต์ ด้วยมโนกรรมมีความเชื่อความเลื่อมใสไม่โลภเพ่งเล็งอยากได้ของผู้อื่น ไม่พยาบาทเบียดเบียนตนเอง ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ไม่เห็นผิดตามครรลองของธรรม มโนกรรมสามนี่แหละเป็นสิ่งที่เราจะมีสามอย่างคือพระรัตนตรัยนั่นเอง มีพระพุทธเจ้า มีพระธรรมคำสั่งสอน มีพระอริยสงฆ์ เห็นพระอนิจจัง เห็นพระทุกขัง เห็นพระอนัตตาได้ชัดแจง ชัดแจ๋ว เราก็เป็นคนที่ปล่อยวางว่างเบานั่นเอง เราไม่รับเอาสิ่งต่างๆ เราก็ไม่เป็นทุกข์นั่นเอง เพราะร่างกายเราทำงานไม่เมื่อยเหนื่อยๆ มันก็ท้าบางทีเหนื่อยมาก แทบอยากไม่อยากหายใจนั่นเอง มันเหนื่อย มันท้า มันล้อ ไม่มีคนช่วย ไม่มีคนช่วยเหลือเกื้อกูล มันก็ท้อ มันไม่อยากหายใจเหนื่อยมากนั่นเอง นี่แหละโรคคนแก่มันก็ขี้บ่น ขี้ทนเอานั่นเอง แก่คนแก่ชอบบ่นก็ต้องทนเอานั่นเอง ยี่สิบ ลืมหน้า ห้าสิบ ลืมหลังนั่นเอง หรือ ยี่สิบ ลืมข้างหน้า คือว่าไม่คิดว่าข้างหน้าจะเป็นอย่างไรนั่นเอง อายุ ยี่สิบ ห้าสิบ ลืมข้างหลัง เวลาเราจะทำอะไรนี่ก็เราก็ลืม บางทีใส่แว่นอยู่ ผึ้งมาต่อยมือ ปัด ผึ้งที่มือที่อะไรออกจากมันต่อยประมาณสิบกว่าตัว ปัดแว่นออกนี่ตกไป แล้วเราก็ยังไม่รู้ว่าแว่นตกไปนั่นเอง ตามหาแว่นตั้งนานกว่าจะเจอแว่นนั่นเอง <laughs> นี่แหละ ห้าสิบ ลืมข้างหลังนั่นเอง นี่แหละ บางทีเปิด ปิดประตูห้องแล้ว นึกว่าไม่ ไม่ปิดก็ต้องไปปิดอีกรอบหนึ่งนั่นเอง นี่แหละ ความที่ว่าแก่เฒ่า ความหลง ความ เบลอ ความชรา ความทุกข์ทรมาน มันก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนั่นเอง ฉะนั้นเราต้องทน สร้างคุณงามความดี ทนสวดมนต์ ทนพิจารณาภาวนา เพียรสร้างคุณงามความดีไปเรื่อยนั่นเอง ลุงเหงาก็ไม่สบายที่ผ่านมาท่านก็นอนโรงพยาบาล เมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมา วันพฤหัสก็ออกมาแล้วนั่นเอง ไปนอนโรงพยาบาลคืนหนึ่ง เพราะเกล็ด เลือดต่ำหรือว่าน้ำตาลในเลือดต่ำนั่นเองทำให้วูบทำให้เหงื่อออก ต้องนอนโรงพยาบาลหนึ่งคืนนั่นเองเนี่ยผู้ที่สวดมนต์ก็ป่วยคนผู้ที่ฟังก็ป่วยผู้ที่พูดก็ป่วยผู้นั้นผู้นี้ก็ป่วยเราท่านทั้งหลายก็ต้องเจ็บต้องป่วยต้องเตรียมตัวให้พร้อมนั่นเองแต่เราจะเพียรพยายามไม่ให้เจ็บ ไม่ให้ป่วยไม่ให้ทรมานมากเกินไปถ้าเราล้างได้ก็ล้าง ถ้าล้างไม่ได้ก็ต้องปล่อยนั่นเองปล่อยตามยถากรรมรอให้คนรุ่นหลังมาประสานต่องานในหลุบเหลานี้ก็มีงานเยอะนั่นเองงานในการดูแลเสนาสนะการสร้างก็ยากอยู่แล้วนะแต่ว่าการดูแลต่อไปเรื่อยๆนี่ก็ยากอีกต่างหากนั่นเองฉะนั้นเราต้องไม่ทิ้งกันไม่ทิ้ง โยมโยมก็ไม่ทิ้งพระมันชำระกิเลสออกจากจิตใจไปเรื่อยๆนั่นเองวัดจะมีฐานเพราะบ้านช่วยนั่นเองบ้านจะสวยเพราะมีวัด ดัดนิสัยว่านบ้านกับวัดร่วมกันช่วยก็อวยชัยนั่นเองถ้าไม่พัฒนาต่างคนต่างไปก็ไม่เจริญทั้งสองทางนั่นเองพระก็กลับกลายเป็นฤาษีไปกลับเป็นผู้ที่อยู่ในป่าในเข้าในถ้ำไปเรื่อยๆนั่นเองฉะนั้นเราต้องเกื้อกูลนั่นเองพระก็อาศัยญาติโยมญาติโยมก็อาศัยพระ สวดมนต์ให้แก่คนเจ็บคนป่วยคนที่ล้มหายตายจากให้หายจากทุกโศกโรคภัยเราก็สวดมนต์ให้ผู้ที่เจ็บป่วยที่ระลึกได้ก็ดีระลึกไม่ได้ก็ดีได้เห็นก็ดีไม่ได้เห็นก็ดีใกล้ก็ดีไกลก็ดีรอบๆข้างข้างของเราญาติธรรมก็ตามญาติทางสายเลือดก็ตามที่ท่านเจ็บท่านป่วยท่านไม่สบายเราก็สวดมนต์ให้หายจากทุกโศกโรคภัยเพราะเราต้องสวดมนต์ให้ตนเองให้มีบุญเต็มที่แล้วแล้วก็สวดให้ผู้อื่นนั่นเองอุทิศบุญกุศลที่เราได้กระทำทางกายวาจาใจไปให้แก่ผู้ที่ เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเรานั่นเองเราก็จะเป็นผู้ที่ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขามีพรหมวิหารสี่ครบทุกข้อนั่นเองไม่ใช่มีแต่อุเบกขาอย่างเดียวไม่มีเมตตากรุณามุทิตาก็ไม่ใช่นั่นเองฉะนั้นพระพุทธเจ้าท่านถึงให้เราเจริญ เมตตาพรหมวิหารสี่ไปเรื่อยๆเจริญอิทธิบาทสี่มีฉันทะ มีวิริยะมีจิตตวิมังสานั่นเองมีอิทธิบาทสี่มีคุณเครื่องแห่งความสำเร็จนั่นเองเราจะประสงค์สิ่งใดเราก็ได้ดังประสงค์เราปรารถนาสิ่งใดเราก็ได้ดังปรารถนานั่นเอง ดังปรารถนาปรารถนาซึ่งพระนิพพานอันเป็นที่สงัดอันหมู่สัตว์ยินดีได้โดยยากนั่นเองแต่สัตว์ทั้งหลายไม่ต้องการ ไปพระนิพพานต้องการคู่ต้องการหมู่ต้องการคณะต้องการ เวียนว่ายตายเกิดก็เป็นเรื่องของเขาเรื่องของเราไม่ยินดีในการเกิดนั่นเองถ้าเราเกิดมาเกื้อกูลกันก็ดีแต่ถ้าเกิดมาเบียดเบียนไม่คุ้มไม่คุ้มจะเกิดมาแต่เราต้องเกิดมาเพื่อเกื้อกูลเกื้อหนุนไปสู่มนุษย์สมบัติ เกื้อ หนุนกันไปสู่สวรรค์สมบัติ เกื้อหนุนกันไปสู่พรหมสมบัติ เพื่อไต่เต้าไปพระนิพพานสมบัตินั่นเอง อันเป็นที่สงัด อันหมู่สัตว์ยินดีได้โดยยากนั่นเอง ฉะนั้นเราต้องหาตัวเองให้พบ คบตัวเองให้ได้ ใช้ตัวเองให้คุ้ม คุมตัวเองให้อยู่ ให้รู้ตัวเองจริงๆว่าเราเกิดมาเพื่อจะเรียนรู้กายใจของเรา เรียนรู้โลกนั่นเอง โลกมันก็อากาศร้อนร้อนมาก จะอยู่ที่ไหนก็นอนไม่ค่อยเต็มที่ หน้าร้อนนี่ไม่ชอบเลย ชอบหน้าหนาวมากกว่า หน้าหนาวยุงก็ไม่มี หน้าร้อนมีทั้งยุง อากาศก็ร้อน เหนียวตัว อาบน้ำวันละครั้งสองครั้งก็ยังเหนียวตัวอยู่นั่นเอง นี่แหละ หน้าร้อนนี่ไม่ค่อยชอบ หน้าฝนก็ไม่ค่อยชอบ เพราะมันตกไปไหนมาไหนก็ยาก หน้าหนาวนี่ส่วนมากชอบ ชอบ เพราะนอนหลับพักผ่อนได้เต็มที่นั่นเอง เราก็เกิดปีขาน แต่ปีนี้ปีมะโรงมะเสง มะเสงงูเล็กนั่นเอง ฉะนั้นเราเกิดใน สิบสอง นักษัตริย์ชวด หนู ฉลู วัว ขาน เสือ มะโรงงูใหญ่ มะ มะเสงงูเล็กนั่นเอง มะเสง มะเมีย ม้า มะแม่ แพะ วอก ลิง ละกา เจ ละกา ไก่ จอนี่หมา กุล หมูนี่เอง นี่แหละ สิบสอง นักษัตริย์ด้วยกันนั่นเอง เราเกิดปีไหนเราต้องรู้ว่าเราเกิดนักษัตริย์ปีไหนเป็นผู้ที่เรียนรู้ศึกษา เพราะเราเชื่ออย่างนี้มาหลายช่วงคนนั่นเอง เกิดใน สิบสอง นักษัตริย์ใน สิบสอง เดือน ไม่พ้น สิบเจ็ด วันไปได้นั่นเอง เราจะเกิดวันอาทิตย์ จันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ ย้อนไปย้อนมาวันนี้ก็เป็นวันเสาร์แล้วนั่นเอง ใกล้สิ้นเดือน ใกล้สิ้นเดือนไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็กลางปี เดี๋ยวก็สิ้นปีไปตามลำดับนั่นเอง ฉะนั้นร่างกายของเราก็ไม่ปกติไม่เหมือนเดิม ไปทุกวัน มีแต่ทรุด มีแต่เสื่อม มีแต่โทรม มีการไหลเข้าไหลออก พอพยุงสังขารให้อยู่ไปได้ไปวันๆหนึ่งเอง ฉะนั้นเราต้องอยู่ด้วยการสร้างคุณงามความดี อยู่ด้วยการเกื้อหนุนกันไปสู่มนุษย์สมบัตินั่นเอง อย่างพี่สุกิตาเคยมาที่นี่ เห็นสะพานเหล็กที่ยังไม่ได้ทำ แกเห็นแม่ท่านเดินมาก็อยากให้ทำ ตอนนี้ก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเอง เราเห็นโยมแม่พี่สุกิตาขึ้นมาก็กลัวจะตกไปข้างล่าง กลัวเท้าหย่อนไปข้างล่าง เพราะอายุ แปดสิบ กว่านั่นเอง จะ เก้าสิบ แล้ว ตอนนี้ก็เป็นสะพานเหล็กไม่มองไม่เห็นข้างล่างแล้วนั่นเอง ก็ถือว่าพัฒนาไปทางที่ดี โยมแม่ก็ได้มาอีกครั้ง หรือว่าจะได้มาไม่มาไม่รู้ ถ้ามาก็จะไม่ได้กลัวอีกแล้วนั่นเอง เราก็แก่ไปเรื่อยๆ พี่สุกิตาอาจจะเตือนให้เราทำไว้ก่อนที่เราจะแข้งขาหักก็ได้ ตอนที่เท้าเราไป ติดอยู่ในชอกเหล็กนั่นเอง ฉะนั้นเราต้องเกื้อกูลกันช่วยเหลือกัน บอกกันแนะนำกันส่งเสริมกันไปสู่ทางที่ดีนั่นเอง ทางที่พัฒนาให้เกิดความสะดวกความสบายในการอยู่ในเสนาสนะอันสงบระงับญาติโยมวันนี้ ก็ขึ้นมานั่งสมาธิอยู่บนกุฏิสามชั้นนั่นเองที่โยมแม่พี่สุกิตานั่งรออยู่นั่นเอง มีญาติโยมพี่น้องไต สองคนโยมทูลกับพ่อของ นายอ่อนก็มานั่งสมาธิอยู่ข้างบนชั้นสามนั่นเอง นั่งภาวนานั่งพิจารณาธรรม ญาติโยมเขามีความทุกข์มากวันพระสิบห้าค่ำเขาหยุดงานเขาก็มานั่งสมาธิมาภาวนามาใส่บาตรทำบุญก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนั่นเอง นี่แหละ คนในอยากออก คนนอกอยากเข้านั่นเอง คนนอกมีความทุกข์ทรมานก็อยากเข้ามา คนในก็อยากออก คือว่าบวชมาแล้วอยู่ได้สองสามพรรษาก็อยากสึกนั่นเอง เนี่ย คนในอยากออก คนนอกมีความทุกข์ก็อยากเข้ามา แต่เข้ามาไม่ได้ เพราะมีภาระ มีภารกิจต้องดูแลพ่อ ดูแลแม่ ดูแลลูก ดูแลหลาน ดูแลญาติพี่น้องเลยออกมาบวชไม่ได้ ก็ต้องอาศัยแวบมา นั่งสมาธิมาภาวนา มาสวดมนต์ มาสร้างคุณงามความดี ก็ถือว่า ไม่ทิ้งวัดทิ้งวาทิ้งศาสนานั่นเอง ฉะนั้นเราทั้งหลายต้อง โมทนากับคนที่มาสวดมนต์มานั่งสมาธิมาเจริญสมาธิภาวนา เราก็ให้สถานที่ที่ญาติโยมมาสวดมนต์มานั่งสมาธิเป็น สิ่งที่ดีอโมทนากับญาติโยมที่มาสวดมนต์ ญาติโยมก็มาชุดสองชุดมาสวดมนต์ที่นี่ในหลุบเหลาวันนี้ มีพระขึ้นมาหลุบศิวลีรูปหนึ่ง ญาติโยมขึ้นมาเกือบสิบนั่นเอง ขึ้นมาสวดมนต์บทมหาจักรพรรดิสวดมนต์ต่างๆ ที่ในหลุบเหลาบ้าง หน้าหลังพระทันใจบ้างนั่นเอง ก็ถือว่าร่วมด้วยช่วยกันช่วยให้เรามีศรัทธาเป็นสถานที่สวดมนต์ สถานที่นั่งสมาธิภาวนา สถานที่สงบระงับจากบาปอกุศลธรรมทั้งหลาย เราก็จะเป็นคนที่มาเกื้อกูลกันนั่นเอง มาเกื้อหนุนให้ เกิดเป็นมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติเพื่อไปพระนิพพานสมบัตินั่นเอง ช่วงนี้อากาศร้อนมาก น้ำ เย็นดื่มเข้าไปมากๆ ก็จะเจ็บคอ จะเป็นไข้ไม่สบาย อาศัย วิตามินซีของพี่สุวิตา ญาติญาติโยมทั้งหลายที่เอามาถวายเราก็ได้ฉัน ไม่ให้เป็นไข้ ไม่ให้ป่วย ไม่ให้สบายนั่นเอง พอได้สวดมนต์ พอได้ฉันยา พอได้สร้างคุณงามความดีอาศัยยา ทุกวันนี้อยู่ได้ด้วยยานั่นเอง ยาน้ำมันตับปลาบ้าง วิตามินซีบ้าง ที่ญาติโยมเอานำมาถวาย เราก็ได้ฉัน ได้บริโภคเพื่อจะบำรุงธาตุขันธ์ให้พออยู่ได้ไปวันๆนั่นเอง สไตล์เรานั้นชอบอยู่กับคนแก่ ไม่ชอบอยู่กับคนหนุ่มคนแน่น อยู่กับเด็กเท่าไหร่ ชอบอยู่กับคนแก่ เพราะคนแก่นี่เห็น ชัดว่าสังขารมันรุ่งรวยไปตามลำดับนั่นเอง มีอะไรคนแก่ๆก็จะสอนหมด สอนให้ลูกให้หลานได้รับฟัง เพราะท่าน อาบน้ำร้อนมาก่อนนั่นเองเห็นตะวันมาก่อนเราท่านก็เล่าเรื่องต่างๆให้ฟังนั่นเองฉะนั้นเราอยู่คนแก่อาจจะขี้บ่นบ้างเราก็ต้องทนเอานั่นเองฉะนั้นเราทั้งหลายถ้าเราไม่แก่เราไม่รู้หรอกแต่ถ้าเป็นคนแก่เราจะได้รู้ว่าคนแก่ก็ขี้บ่นอย่างนี้แต่ว่าเราต้องไม่บ่นต้องทนเอานั่นเองทนได้แล้วได้ความอดทนแล้วเราก็จะมีขันติบารมีมีสัจจะบารมีมีอธิฐานบารมีเจริญเมตตาบารมีอุเบกขาบารมีก็จะมีเต็มที่เต็มกำลังนั่นเองฉะนั้นวันนี้กลุ่มได้หมดทัดสดชื่นของเรากลุ่มสวดมนต์บทมหาจักรพรรดิสวดทำวัดเช้าทำวัดเย็นของเราทั้งหลายก็มารวบรวมกันฟังธรรมในวันที่ ยี่สิบหก เสาร์ที่ ยี่สิบหก เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองเราก็ถือว่ามารวบรวมกันสร้างคุณงามความดีไม่ให้เบื่อไม่ให้เหนื่อยหน่ายให้เราคลายกำหนัดไปเรื่อยๆนั่นเองกำหนัดจากรักโลภโกรธหลงราคะโทสะโมหะไปเรื่อยนั่นเองให้เราน้อมบุญน้อมกุศลน้อมบารมีที่เราทั้งหลายได้กระทำได้บำเพ็ญมาในอดีตชาติเรื่อยมาถึงปัจจุบันน้อมแผ่ไปให้พ่อเกิดแม่เกิดครูอุปัชฌาย์อาจารย์ญาติทางสายเลือดญาติธรรมทั้งหลายทั้งที่มีชีวิตอยู่และละโลกนี้ไปแล้วหากท่านทั้งหลายเหล่านั้นมีความทุกข์ความยากความลำบากอยู่ก็ขอให้พ้นคลายเสียจากความทุกข์ความยากความลำบากนั้นถ้าหากมีความสุขดีอยู่แล้วก็